เอาละครับผมก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมในช่อง PeeBoat กันด้วยนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมก่อนเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคนจะได้เห็นนะคือเวลาผมลงคลิปไปคนดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยแจ้งเตือนอะไรสักอย่างนะครับทุกคนคือยอดวิวไม่ถึงหลักร้อยสักคลิปเลยนะอยู่ที่หลักสิบนะครับผมไม่สามสิบก็สี่สิบประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรม faith นะครับผมก็ของเยอะมากเลยนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคทุกคนพร้อมกันยังครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูของชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะผมของชิ้นแรกก็จะเป็นคาตานะอันนี้เลยนะครับผมเป็นคาตานะสีเขียวนะครับก็กิจกรรมนี้จะออกเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับคือของทั้งหมดนี้ก็จะออกเป็นแนวสีเขียวๆหมดเลยนะก็ผมไปแปลมานะครับผม faith มันแปลว่าศรัทธาอะไรสักอย่างนะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็จะเป็นคาตานะอันนี้เลยนะครับผมนี่เป็นคาตานะแบบนี้เลยนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์สีเขียวด้วยนะครับผมนี่เห็นปะตรงใบมีดนะครับผมนี่เป็นเอฟเฟกต์สีเขียวเนาะแล้วก็เหมือนมีคลื่นอะไรหมุนรอบสักอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนถือนะครับผมนี่ตอนถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะตรงปอกก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่าสีเขียวด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของชิ้นแรกเป็นคาตานะนะครับนี่ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับผมก็สามารถถือได้แน่นอนนะครับผมคาตานานี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสามารถถือได้นะครับผมอันต่อไปนะผมก็จะเป็น ice wall นะครับผมนี่ ice wall จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ตรงกลางก็จะเขียนคำว่า faith ด้วยนะครับผมโลโก้มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นโลโก้ขนมอะไรสักอย่างเลยเนาะความรู้สึกนะครับผมเป็นโลโก้อย่างเงี้ยออกแบบมาค่อนข้างจะดีเลยเนาะก็สวยพอสมควรเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น ice wall สีเขียวเนาะเวลาถ้าถือ ice wall นะครับผมก็จะเป็นลูกสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมโคตรเท่นะสำหรับ ice wall อันนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะอันต่อไปนะผมก็จะเป็นกล่องดวงใจนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆนะครับเป็นกล่องศพนั่นเองนะเออก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเป็นแท่นอะไรสักอย่างนะครับทุกคนมีเอฟเฟกต์เรืองแสงตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็มีเหมือนอะไรลอยด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับผมมันลักษณะดูไม่ค่อยออกนะแต่มันคือกล่องศพนะครับอันต่อไปนะผมอันนี้จะเป็นล่มนะครับนี่เป็นล่มคล้ายๆ ice wall เลยนะครับก็จะมีตัวภาษาอังกฤษเขียนอยู่ตรงกลางนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับล่มก็จะเป็นสีเขียวนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบอร์ดนะนี่เป็นบอร์ดแบบนี้เลยนะครับเป็นบอร์ดแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนบอร์ดย้อมเลยนะครับทุกคนเหมือนทุกคนเคยได้ในกิจกรรมอ่ากิจกรรมโคโน่หรือเปล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเป็นกิจกรรมโคโน่ตัวผู้หญิงนะครับผมที่เขาเคยแจกบอร์ดอ่าลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะก็ไม่เป็นไรนะผมย้อมนิดย้อมหน่อยก็สวยนะครับจะเป็นบอร์ดสีเขียวเลยนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับบอร์ดอันนี้นะอันต่อไปนะผมก็จะเป็นบอร์ดเหมือนกันนะครับบอร์ดอันนี้เออมัน มันเรียบไปหรือเปล่าวะคนดูบอร์ดอันนี้มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นบอร์ดในกิจกรรมนี้แน่นอนนะครับนี่เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับบอร์ดนะมีสองอันนะครับทุกคนอันต่อไปนะผมก็จะเป็น skin รถนะครับผมนี่เป็น skin รถสปอร์ตเลยนะครับเป็น skin รถสปอร์ตสีเขียวๆนะครับผมแล้วก็มีแซมดำๆด้วยเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมตรงกระโปรงข้างหน้านะผมก็จะเขียนคำว่า faith ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรถสปอร์ตนะอันต่อมานะผมก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าอันนี้ผมบอกได้เลยว่าคล้ายๆออร์แกนิกมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าย้อมนะครับก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับออร์แกนิกมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนย้อมแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าออร์แกนิกอันเก่ามันเป็นยังไงนะผมแต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆออร์แกนิกมากเลยนะครับนี่เวลสามก็จะเป็นกระเป๋ากีตาร์แบบนี้เลยนะครับผมนี่เอ้ยผมว่าใช่ละออร์แกนิกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเวลสองนะผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่เหมือนทัทีเดียวนะครับทุกคนแค่คล้ายๆนะกระเป๋าเวลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นอันเล็กๆเนาะแล้วก็เขียนคำว่าแฟชด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคอันต่อไปนะผมก็จะมาอยู่ในเรื่องของชุดนะครับผมแม่เป็นทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดผู้ชายกันก่อนนะสไตล์ชุดผู้ชายนี้ผมว่ามันไม่รู้เหมือนกันนะผมมันเป็นสไตล์อะไรนะแต่มันเหมือนวัยรุ่นดูไบเลยนะครับผมนี่เป็นเหมือนที่ครอบเหมือนแบบปิดหน้าปิดตาด้วยนะครับผมแล้วก็ห้อยทองด้วยนะครับผมเห็นบานี่แล้วก็สลักเขาออฟเฟชด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะรวยเลยนะใส่ชุดนี้เหมือนวัยรุ่นดูไบเลยนะครับอันนี้โคตรเท่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ทั้งเซ็ตเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมระยิบระยับเลยนะครับทองเพชรเนี่ยห้อยคอเนี่ยระยิบระยับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะนี่เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นปะจะเป็นห้อยสร้อยทองด้วยนะครับผมแล้วสลักคำว่าแฟชแล้วก็เป็นสร้อยทองเครื่องหมายดอลลาร์ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกางเกงกันดีกว่านะครับกางเกงก็จะเป็นกางเกงสีเขียวนะครับธรรมดาเลยเนาะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับผมนี่กางเกงจะเป็นประมาณนี้เลยนะต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะครับผมนี่รองเท้าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะรองเท้าไม่มีอะไรหวือหวานะครับผมสำหรับอันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นผ้าโพกหัวนะครับผมนี่แล้วก็มีทรงผมให้ด้วยนะครับเป็นทรงผมสีออกทองทองนะครับทุกคนออกเนื้อเนื้อทองทองนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมผ้าคลุมหัวก็จะเป็นสีขาวนะครับชุดต่อมาก็จะเป็นชุดผู้หญิงเลยนะครับผมนี่ชุดผู้หญิงก็จะออกแนวเหมือนเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าตรงสร้อยคอก็จะเขียนคำว่าโฮปด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับทั้งเซตเนาะเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละชิ้นกันดีกว่านะครับทีละชิ้นก็จะเป็นเสื้อนะครับผมนี่ก็บอกไปแล้วนะครับทุกคนก็สร้อยคอก็จะสักหลักคำว่าโฮปด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกางเกงนะกางเกงอันนี้ก็จะเหมือนผู้ชายเลยนะครับผมเหมือนมีแขนเสื้อห้อยลงมาด้วยนะเออประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นกางเกงสีเขียวๆนะครับก็ค่อนข้างจะสวยเลยเนาะต่อไปรองเท้านะครับรองเท้าก็จะธรรมดาเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่เป็นสีขาวๆเทาๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าปิดปากนะครับผมนี่เป็นผ้าปิดปากสีเขียวแล้วก็ตัดกับสีดำด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นผ้าโพกหัวนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็มีทรงผมให้ด้วยนะครับเป็นทรงผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มนะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ทางเซ็ตนะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของที่จะเข้ามาในกิจกรรม faith ทั้งหมดเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะเออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่ไว้สวยๆไปสักทีไปไอ้โม่งไปผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ